สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในคาบนี้นะคะเด็กๆ ถึงเราไม่ได้เจอกันนะคะครูเจี๊ยบก็มีคลิปวิดีโอในการทำแบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่1มาฝากนักเรียนนะคะ ภารกิจในวันนี้นะคะครูเจี๊ยบจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด2หน้านะคะ หน้าที่131และ132นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆดูข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆขีดถูกลงในช่องว่างนะคะ ของภาพที่สามารถเป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้นะคะ ภาพจะมีทั้งหมด4ภาพนะคะเด็กๆ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3และภาพที่4ค่ะ ให้เด็กๆเลือกได้เลยค่ะว่าภาพไหนสามารถ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้ค่ะ ให้เวลา2นาทีนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูขอเฉลยเลยนะคะ ภาพที่สามารถเป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้ ได้แก่ภาพหมายเลข 1หมายเลข2และหมายเลข4ค่ะ ใครถูกต้องทั้ง3ข้อนะคะ เด็กๆให้ดาวตัวเองด้านหลังด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่2ให้เด็กๆดูภาพค่ะ ในภาพเป็นสัตว์ นะคะ เป็นสัตว์เด็กๆเติมเลยค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงในภาพนี้คืออะไรคะเด็กๆ คือสุนัขใช่ไหมคะ เด็กๆเติมคำว่าสุนัขลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมา ระบุนะคะว่า เป็น แหล่งกำเนิดเสียงประเภทใดนะคะ ดูนะเสียงสุนัขร้องนะใช่ไหมในภาพ สุนัขร้องเป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นเสียงตามธรรมชาตินะคะ โอเค ใครถูกให้ดาวตัวเองด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ข้อที่2เลย ผู้ชาย4คนนี้กำลังดูอะไรคะเด็กๆ กำลังดูโทรทัศน์อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในภาพแหล่งกำเนิดเสียงคือโทรทัศน์นะคะ เด็กๆ เติมคำว่าโทรทัศน์ลงไปได้เลยค่ะ เขียนให้สวยงามนะคะ ต่อไปค่ะเรามาระบุกันว่าเป็นเสียงที่เกิดตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะเสียงของโทรทัศน์หรือว่าทีวีที่เราเรียกกัน เป็นประเภทที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกต้องค่ะ ขอต่อข้อที่3เลยนะคะ ครูเจี๊ยบเชื่อว่าหลายคนต้องมีนะเครื่องนี้ใช่ไหม เวลาที่เราใช้เรียนออนไลน์ก็จะใช้เครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องมือในการเรียนเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าในภาพแหล่งกำเนิดเสียงคือ โทรศัพท์ถูกต้องค่ะเติมลงไปเลยนะคะ เด็กๆเขียนคำว่าโทรศัพท์เป็นหรือเปล่า อย่าลืมทอทหารการันนะคะต่อไป ประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงในภาพนี้ก็คือ มนุษย์สร้างขึ้นค่ะถูกต้อง เด็กๆดูคลิปวิดีโอแล้วก็ตอบคำถามตามด้วยนะคะเพื่อความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นแล้วเราจะได้จำเนื้อหาได้ด้วยนะคะต่อไปคุณครูขอไปต่อที่ข้อที่3เลยนะคะ มีตารางมาให้เด็กๆขีดถูกลงในตารางให้ตรงกับการเกิดเสียงของแต่ละเหตุการณ์นะคะวันนี้ก็มีเหตุการณ์มาทั้ง6เหตุการณ์ให้เด็กๆได้วิเคราะห์ว่าการเกิดเสียงเนี่ย เกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์แรกเลยเหตุการณ์ที่1ไก่ขันอยู่หน้าบ้าน เด็กๆคิดว่าเกิดเสียงขึ้นหรือว่าไม่เกิดเสียงนะคะให้เด็กๆเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะต่อไปข้อที่2คุณพ่อคุยกับคุณแม่ มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้น เติมได้เลยค่ะ ต่อไปเหตุการณ์ที่3แก้วนอนหลับบนเตียง มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้น ขีดเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่4ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้อง ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้องนะคะ
สั่งของกินของใช้ผ่านช็อปจากฟู้ดแพนด้า
มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นเด็กๆเติมเลยค่ะ
ครัน ส่งตรงถึงมือ ดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
ต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่5ป้าศรีดูข่าวจากโทรทัศน์ ป้าศรีดูข่าวจากโทรทัศน์มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ เติมลงไปได้เลย ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ6นะคะวารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระ มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่มีเสียงเกิดขึ้นคะ เติมได้เลย ครูเจี๊ยบเชื่อว่าหลายคน คง เติมคำตอบเสร็จแล้วนะคะคุณครูขอเฉลยเลยเนาะ เหตุการณ์แรกนะคะไก่ขันอยู่หน้าบ้าน มีเสียงเกิดขึ้นนะคะใครถูกนะคะใครถูกให้ดาวตัวเองด้านหลังได้เลยหรือให้หัวใจก็ได้นะคะต่อไปข้อ2คุณแม่คุยกับคุณพ่อต้องมีเสียงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ต่อไปข้อที่3แก้วนอนหลับบนเตียง ไม่มีเสียงเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่4ครูนนท์สอนอยู่หน้าห้อง คุณครูสอนก็ต้องคุณครูพูดอธิบายก็ต้องมีเสียงเกิดขึ้นนะคะข้อที่5ป้าศรีดูข่าวจากโทรทัศน์ ต้องมีเสียงเกิดขึ้นค่ะ ต่อไปข้อ6วารีนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระนั่งสมาธิ ไม่มีเสียงถูกต้องค่ะ ข้อ4ข้อ5ข้อ6ครูเจี๊ยบขอให้หัวใจตัวเองดีกว่า โอเค ต่อไปข้อที่4เด็กๆดูภาพเลยค่ะดูภาพในข้อที่1นะคะ ในภาพถามว่าภาพนี้มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ ข้อที่1ถามว่าภาพนี้มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่เด็กๆดูภาพนะคะ โฟกัสไปที่ โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเกิดเสียงหรือไม่เกิดเสียง ถูกต้องค่ะเกิดเสียงขึ้นนะคะสังเกตจากตรงไหนคะเด็กๆดูภาพและสังเกตนะคะ สังเกตจากการสั่นถูกต้องค่ะสังเกตจากการสั่นนะคะ ต่อไปค่ะ คำถามถามอีกว่าการเคลื่อนที่ของเสียงเป็นอย่างไร นะจากการที่เราเคยทดลองไปแล้วใช่ไหม การเคลื่อนที่ของเสียงก็ต้องเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางใช่ไหมคะ ทำให้เราได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วเราก็มารับโทรศัพท์นั่นเอง เติมสั้นๆพอแค่ทุกทิศทางนะคะ ต่อไปข้อที่2มีภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะสังเกตวัตถุที่อยู่บนโต๊ะนะคะ2ภาพนี้มีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ เด็กๆสังเกตดูสิคะ คิดว่า ในภาพสามารถเกิดเสียงขึ้นได้หรือไม่ เยี่ยมมากค่ะไม่เกิดเสียงนะคะ เนื่องจากอะไรลูก เยี่ยมมากไม่มีการสั่นถูกต้องค่ะ เติมเหตุผลไปเลย ไม่มีการสั่นนะคะ ต่อไปค่ะ การเคลื่อนที่ของเสียง เป็นอย่างไร เมื่อไม่มีการสั่นก็ไม่มีการเกิดเสียง เพราะฉะนั้นเกิดการเคลื่อนที่ไหม ไม่เกิดการเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าไม่มีเสียงเกิดขึ้น การเคลื่อนที่ของเสียงก็ไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ตอบสั้นๆเพียงไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ การ เคลื่อนที่ โอเคค่ะ ภารกิจในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆส่งงานคุณครู2หน้านะคะ หน้า 131 และหน้า 132 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ